สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบักทันอีกคือเก่าคือเดิมอีกแล้วล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับพี่น้องท่านใดเบิ่งแล้วอิ่มตัวแล้วกะผ่านได้เด้อครับเด้อ แต่สำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามบ่าวทัดนะครับขึ้นมานะครับเข้ามาเรียนรู้กับบ่าวทัดนะครับพี่น้องครับกะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับยินดีนะฮะให้ความรู้นะฮะ สำหรับการปลูกบ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจูนะฮะบ่ว่าจะเป็นพุทราสามรสนะครับ อาถามว่าบ่าวทัดขายต้นพันธุ์นี่ขายจากสายพันธุ์นะครับ บอกเลยว่าบ่าวทัดขาย ต้นพันธุ์นะครับพุทราทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับ เริ่มต้นที่บ่าวทัดปลูกและก็นิยมปลูกและก็นิยมแนะนำให้คนปลูกนะครับก็จะเป็นสามรสแสงทองนะครับเป็นหยังจังเน้นเป็นสามรสแสงทองแสงทองนี่คือ หนึ่งต้นพันธุ์บ่แพงสอง รสชาติเป็นที่ต้องการในท้องตลาดนะครับแล้วก็ สามนะครับพี่น้องครับกินง่ายนะครับพี่น้องครับซื้อง่ายนะครับ คนเห็นกินแล้วติดใจนะครับพี่น้องครับถามหาอีกว่า มีบอนะฮะมีบอมีหลายบอสินะครับพี่น้องครับก็เลยกลายเป็นว่า ก็จะเอาพืชตัวนี้นะครับเอาสายพันธุ์นี้มาแนะนำพี่น้องนะฮะสำหรับพุทราสามรสนะฮะ แสงทอง ส่วนนะครับพี่น้องครับฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูบ่าวทัดสิแนะนำเป็นฝรั่งกิมจูอย่างเดียวคือ อ่าถ้าปลูกเน้นหลายเน้นจำนวนนะครับเน้นเชิงนะครับขายในหมู่บ้านนะครับ เป็นการค้าการขายนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็จะเน้นเป็นกิมจูนะครับเพราะว่าต้นพันธุ์บ่แพงแล้วก็รสชาติเป็นที่นิยมในท้องตลาดนะครับกินง่ายขายง่ายนะฮะ เฮาขายบ่แพงเฮาขายโลละสามสิบ สี่สิบบาทบ่เกินนี้นะครับพี่น้องเนาะ กะพอดีกินนะครับสำหรับคนอยากซื้อนะครับ ไปตอนลูกตอนหลานนะครับให้ลูกให้หลานกินนะครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าเป็น ฝรั่งใส่แดงนะครับมันก็จะกิโลขยับขึ้นมาโลละหก เจ็ดสิบ แปดสิบหรือร้อยจังซี่นะครับพี่น้องครับต้นพันธุ์ก็จะมีแต่ต้นละร้อย สองร้อย สามร้อยขึ้นจังซี่นะครับเนาะ กะ ตัวนั้นนะครับเป็นพืชเสริมสำหรับพี่น้องท่านใดอยากเอาไปปลูกผสมผสานนะครับเป็นการแบบว่า อ่า ปลูกไว้กินเองหรือว่าปลูกไว้เยี่ยมญาตินะครับเนาะ ตอนพี่ตอนน้องนะครับพี่น้องครับเนาะ พุทราคือกันครับพี่น้องครับบ่าวทัดมี สามรสแสงทองนี่ครับขายต้นละห้าสิบบาทครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าเป็นกระทงหน่อยถ้าเป็นกระทงใหญ่ก็ต้นละหกสิบบาทนะครับพี่น้องครับเนาะ กะ ซื้อฝากพี่ฝากน้องได้นะครับพี่น้องครับแล้วก็ ถามว่าสายพันธุ์อื่นๆมีบ่มีครับพี่น้องครับมีฮอดต้นละหกร้อยพุ่นละนะฮะ ก็จะมี ไล่ไปตั้งแต่นมสด จัมโบ้ แดงอินเดียน้ำอ้อยเบอร์สิบสองนะครับ ขาวหิมะนะครับพี่น้องครับเนาะหยกขาวนะฮะ หยกขาวนี่แพงกว่าหมู่มาใหม่มาแรงนะครับพี่น้องเนาะ ต้นละหกร้อยนะฮะต้นละสามร้อยสี่ร้อยก็มีนะครับ ตามเพจทั่วไปแต่ว่า อ่ะบ่บ่รับประกันให้เด้อนะครับบ่ได้ผ่านการรับประกันจากบ่าวทัดเด้อครับเด้อ สายพันธุ์นะครับพี่น้องเนาะก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่พี่น้องจะไปหาซื้ออยู่ไสละกะแล้วแต่พี่น้องสิได้สายพันธุ์แท้บ่แท้นะครับแต่ว่าน้ำบ่าวทัดขายต้นละหกร้อยนะฮะ รับประกันนะครับเอาข้อคำเคียงให้เลยนะครับพี่น้องครับสายพันธุ์แท้นะฮะ ต้นสวยนะฮะสูง หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับพี่น้องพี่น้องครับ ต้องเรียนนิดนึงว่า พุทราของบ่าวทัดทุกสายพันธุ์เนี่ย จะบ่มีกิ่งเสียบยอดนะครับจะมีแต่กิ่งทาบอย่างเดียวเลย ถ้าบนต้นติดแล้วค่อยตัดลงมานะครับจะไม่มีการเสียบยอดนะฮะ แล้วก็จะไม่มีการเอานะฮะ กิ่งตอนกิ่งอะไรมาแบบ หรือเพาะด้วยเมล็ด ตามสายพันธุ์เลยแบบนั้นไม่เอานะฮะ แบบนั้นลวงโลกนะฮะพี่น้องครับเนาะ อ่ะก็ว่ากันไปนะครับพี่น้องครับผู้ใดขายของดีบ่าวทัดสนับสนุนนะครับผู้ใดขายของ หลอกลวงลูกค้าตัวลูกค้านี่บ่าวทัดด่าบ่ยั้งนะพี่น้องนะครับ เป็นยูทูบเบอร์ที่บ่ค่อย ไว้หน้าผู้ใดพร้อมนะครับพี่น้องครับสำหรับ มาดีก็ดีมาบ่ดีก็เจอแล้วครับพี่น้องครับสำหรับบ่าวทัดจัดให้เลยนะฮะ แล้วก็ เป็นหยังจังแนะนำ ลูกค้าแต่สิ่งดีๆแล้วก็สามารถตอบโจทย์ภายในหนึ่งปีเนาะ ก็คือต้องการให้พี่น้อง ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ภายในหนึ่งปีนะครับ จ้างเฮาไปอยู่กรุงเทพสิบปียี่สิบปีสามสิบปีในช่วงวัยเกษียณหรือว่า ช่วงอิ่มตัวเฮาจะกลับมาอยู่บ้านนะฮะเอ๊ะเฮาจะไปเฮ็ดหยังกินนอ เฮาสิไปอยู่บ้านเฮาสิไปอยู่จังใดเฮาจังสิอยู่ได้โดยที่บ่ต้องขาดแคลนเรื่องเงินนะฮะ ขอให้พี่น้องมีที่จักไร่สองไร่พี่น้องยืนด้วยลำแข้งเจ้าของได้เลยนะฮะ ถามว่าไร่หนึ่งนี่ยืนด้วยลำแข้งตัวเองได้ไหมได้นะฮะ คุณปลูก ถ้าคุณปลูกพุทราคุณปลูกสักร้อยต้นนะฮะคุณก็อยู่ได้แล้วนะฮะ นอกจากพุทราคุณก็เลี้ยงไก่พันไข่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ เฮ็ดเป็นฟาร์มน้อยๆนะฮะ เฉพาะรายได้เข้าครอบครัวเฮานะครับพี่น้องครับเนาะ อ่าดึงจากไก่พันไข่กำไรเดือนละ ห้าพัน จังซี่เนาะ ดึงจาก อ่าถ้าบ่อยากปลูกพุทราเนาะ ปลูกฝรั่งกิมจู ก็พูดเลยครับพี่น้องครับเนาะ หนึ่งไร่เฮาปลูกจักเครื่องไร่กับพ่อสองงานครับพี่น้องครับ สองงานนี่ก็ปาเข้าไปสองร้อย สองร้อยต้นละพี่น้องเก็บจน หัวสั่นหัวค้อนคือกันล่ะเดี๋ยวบ่าวทัดสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ฝรั่งกิมจูนี่ครับพี่น้องครับนี่ของบ่าวทัดออกเป็นรุ่นนะครับเด้อ เฮ็ดให้ออกออกเป็นรุ่นนะครับนี่ช่วงหน้าแล้งครับมื้อนี้วันที่ สามมกราคมนะครับพี่น้องครับเนาะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนี่ครับพี่น้องครับ อีกอาทิตย์เดียวก็พร้อมห่อแล้วนะฮะเขาจะออกเป็นรุ่นไม่ว่าจะเป็นหน้าฝนหน้าแล้งนะฮะ พี่น้องท่านใดอยากลงมาอยู่บ้านนะครับนอกเหนือจาก การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แล้วเราอยากเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรบ่เข้าใจหม่องใดนะครับ สามารถสอบถามบ่าวทัดได้เลยนะครับบ่าวทัดให้ทั้งต้นพันธุ์นะครับ ให้ทั้งความรู้ให้ทั้งฮอร์โมนให้ทั้งสูตรปุ๋ยนะฮะ นี่ครับพี่น้องครับที่ห่อไปก่อนแล้วก็มีนะฮะ อีกจักประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พอ เริ่มห่อได้นะครับก็จะเป็นขาวๆเลยนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็จะเป็นขาวๆให้พี่น้องได้เห็นเลยว่าอุ้ยเป็นขาวๆเลยดกแห้งนะครับ ต้นละสี่สิบห้าสิบหน่วยต้นละสามสิบหน่วย นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวทัดเฮ็ดให้มันเป็นรุ่นนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดบ่อยากให้มันออกเป็นรุ่นก็ได้นะครับคือเฮาบ่ต้องรูดใบบ่ต้องเด็ดยอด เพิ่นก็จะออกมา เป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับพี่น้องครับให้เฮาได้ห่อ ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่า ถ้าสมมติว่าพี่น้องอยากออกให้มันออกเป็นรุ่นนะครับแบบดกๆไปเลยก็คือสมมติว่าเฮาปลูก สองร้อยต้นนะครับ ร้อยต้นฟังทั้งนั้นนะครับเฮา ตัดยอดรูดใบนะครับ โน้มกิ่งให้เพิ่นแตกไหมนะครับเพิ่นก็จะออกมาเป็นรุ่นพอห่อแล้วพอแตกแล้วห่อแล้วเรียบร้อย นะครับผลผลิตเริ่มสิพอเก็บแล้วเฮาจังมาแต่งอีกฟังทั้งพี่ร้อยต้นนะครับ เฮ็ดเป็นรุ่นไปนะครับนั่นก็คือเฮาสิได้เก็บทั้งปีนะครับเป็นต่อเนื่องเลยนะฮะ คือจะบ่ได้ขาดแคลนเรื่องเงินนะครับเนาะในหัวในสวนเฮา สำหรับบักท่านนี่ปลูก บ่าวทัดใส่แต่ปุ๋ยสูตรเสมอครับพี่น้องครับสูตรสิบหก สิบหกแล้วก็ ฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับเนาะสูตรน้ำหมักนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดอยากฮู้เนาะก็โทรมาหลังไมค์เบอร์ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เก้า เจ็ดนะครับ เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้องครับ แจกจ่ายกันไปนะครับ ให้พี่น้องนะครับบ่าวทัด เชิญชวนแนวทางนะครับแนะนำแนวทางให้นะฮะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนที่บ่ว่าจะเป็นนะครับ ผู้มีทุนหลายหรือหรือผู้มีทุนหน่อยเนาะอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับบ่ว่าจะเป็นอยู่ต่างประเทศอยู่ตอนนี้นะฮะ อยู่ไสก็ตามแต่นะครับอยากกลับมาอยู่บ้านเฮานะครับ มีเงินซื้อที่ไว้แล้วก็มาลงทุนเฮ็ดนะครับ เฮ็ดจากหน่อยไปหาหลายครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าเฮ็ดจากหลาย ไปหาหน่อยนะครับเฮ็ดจากหลายไปหาหน่อยนี่บ่าวทัดเจอหลายคนแล้วนะครับคือเฮาบ่มีความรู้ บ่มี ภาคปฏิบัติมาก่อนนะครับอาศัยจากช่อง YouTube นะครับผู้ที่ให้ความรู้แบบผิดๆก็มีหลายต่อหลายท่านนะฮะพี่น้องครับเนาะ เอามางุ่มๆปลาๆเองไปบ่รอดจากหลายเป็นหน่อยก็มีนะครับเฮ็ดบ่ได้นะฮะตัดทิ่ม นะครับ ให้พี่น้องลองปลูกเบิ้งนะครับเจ้าละสองร้อยต้นเจ้าละร้อยต้นเจ้าละห้าสิบต้นไล่ลงมานะครับแต่อย่าให้ต่ำกว่าห้าสิบต้นนะครับ ถ้าต่ำกว่าหันมันจะเป็นการเสียเวลานะครับแต่ถ้าเฮามีกิจการอย่างอื่นอยู่แล้วคือเฮาเลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงหมูเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน นะครับพี่น้องครับ ก็ถือว่า อยู่ได้นะครับถ้าปลูกห้าสิบต้นเฮาก็เฮ็ดเป็น เกษตรผสมผสานนะครับ ให้ความรู้นะครับ ต้องเรียนพี่น้องนิดนึงเด้อครับเด้อ การที่เฮาสิปลูกนะครับ พุทราสามรสหรือว่าฝรั่งกิมจูนี่ให้เฮาปลูกนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งไปเลยนะครับพี่น้องครับหรือควบคู่กันไปแค่สองอย่างนะครับอย่าให้หลายก็หั่นนะฮะ ถ้าหลายก็หั่นเวลาเฮาไปขายเนี่ย มันจะเป็นอันไหนที่เฮาหงุดหงิดนะครับพี่น้องครับแล้วก็เฮ็ดให้ลูกค้าหงุดหงิดนะครับเนาะ คือ ให้เขารู้ไปเลยว่า สวนพุทราสามรสนะครับหรือสวนฝรั่งกิมจูนะฮะเฮาก็ตั้งชื่อไร่เลยไร่อะไรนะครับพี่น้องครับ ไร่นะครับรุ่งเรืองบ่นะครับพี่น้องครับไร่รุ่งโรจน์บ่ก็ว่าไปเนาะ นะครับ ไร่สนธยาบ่ไร่สนทะ ไร่นั่นไร่นี่ได้วัดนะครับพี่น้องครับสามารถตั้งชื่อให้เฮาได้ขึ้นมาได้ แบบบ่อายผู้ใดเลยแหละนะครับพี่น้องครับบ่าวทัด สิขอเป็นหนึ่ง นะครับ ผู้ให้ความรู้นะครับสำหรับพี่น้องปองปายสุหูสุคนนะครับเนาะ นะครับนี่มันเป็นโรคนี่ถ้าเฮาบ่ฉีดพวก น้ำหมักบ่ฉีดฮอร์โมนล่วงหน้าไว้มันเป็นโรคเฮาก็เด็ดถิ่มอย่าไปเอา นะครับเอาหลายมันก็บ่ดีดอกนะครับปีแรกนะครับ มันแพ้ต้นนะฮะ เก็บถิ่มน้ำอย่าไปเสียดายนะครับ พายางเบิ่งในหัวในสวนครับพี่น้องครับมื้อนี้เนาะ นอกเหนือจากพุทราแล้วก็ยังมีฝรั่งนะครับกิมจูนะฮะ ผสมผสานกันซ้ำนี่พอนะครับหลายกว่านี้มันจะเป็นการแบบหลากหลายจนเกินไปนะครับ ท้ายที่สุดแล้วไม่รู้ว่าเราได้ นะครับกำไรจากสิ่งที่เราปลูกนะครับ มากน้อยเท่าไหร่นะครับตัวไหนดีกว่ากันนะครับพี่น้องครับเนาะ ถ้าปลูกกิมจูก็ปลูกตัวเดียวไปเลยนะฮะ ไม่ต้องไปปลูกพวกใส่ดอกใส่แดง แดงนั่นแดงนี่ปนเปื้อกันไปตามกระแสมันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยครับพี่น้องครับถามว่าบ่าวทัดขายทุกสายพันธุ์บ่ขายทุกสายพันธุ์แต่ว่าบ่แนะนำให้ปลูกผสมผสานจนเกินไปนะฮะ เน้นอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะครับเราจะได้รู้ว่า อ่ะพืชที่เราปลูกอยู่นั้นนะครับพี่น้องครับ ให้ผลผลิต ต่อปีมากน้อยเท่าไหร่นะครับมากน้อยแค่ไหนนะฮะแล้วก็ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวถึงเวลาเอาผลผลิตเราจะรู้สูตรปุ๋ยสูตรอะไรกับเขาทุกอย่างเลยมันจะง่ายนะครับแต่ถ้าเราปลูกผสมผสานหลากหลายมากเกินไปนะครับ ท้ายที่สุดคุณจะอยากตัดทิ้งนะฮะบอกไว้ก่อนเลยนะฮะ จากประสบการณ์จริงนะครับพี่น้องครับเนาะบอเดล อ่ามโนนะฮะพี่น้องครับ พูดให้ฟังแบบตรงไปตรงมานะครับ การปลูกนะฮะ ไม่จำเป็นต้องมี ท่อน้ำสายน้ำเพียบพร้อมนะครับพี่น้องครับ ขอแต่เฮาอย่าขี้ขลาดแค่นั้นเอง นะครับนั่นบ่าวทัดเปิดน้ำใส่ถังนะ ยามมื้อแลงมากก็เหี่ยวบ่ลดรถก็มีนะครับสำหรับ อ่า สำหรับพุทราเนี่ยบ่าวทัดปลูกนะครับพี่น้องครับหิวน้ำรดเอาได้เนี่ย นะครับพุทราสามรสแสงทองนี่กระทงใหญ่ครับพี่น้องครับ เอามาปลูกเองนะครับนี่ รากฐานนี่ถุงดำนี่ครับพี่น้องครับ แกปลูกใหม่หมดเลยนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับนี่กระทงน้อยครับพี่น้องครับตัวนี้เหรียญทองนะครับ ปลูกให้เพื่อเพิ่นผสมเกสรกันนะฮะ เพราะว่า บ่าวทัดซิโล ฝรั่งกิมจูแถวนี้ออกนะครับ แต่ว่าก่อนซิโล นะครับ บ่าวทัดสิเอาผลผลิตจากรอบก่อนนะฮะ สำหรับพุทรา อ่าสำหรับฝรั่งแถวนี้โทษที สำหรับฝรั่งแถวนี้เด้อครับเด้อ เสียวออกนะครับ อ่าบอก เอฟ ซี ไว้ก่อนสำหรับ เอฟ ซี มาสวนจะได้รู้ว่า อ่าบ่าวทัดปลูกเพิ่มขึ้นมาสองแถวสำหรับพุทราสามรสเนาะ อ่ะ เดี๋ยวสิพาย่างเล่นในหัวในสวนบัดนี้ นะครับไปเบิ่งพุทราสามรสกันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับผลผลิตนะฮะ เมื่อนี้เก็บจนตาไล่พี่น้องเอ้ยเก็บจน ลืมกินข้าวกินน้ำครับพี่น้องครับ เก็บแบบ บ่ได้ โง่หัวเลยพี่น้องเอ้ย ผลผลิตนะครับพี่น้อง โลละสามสิบบาท จกตากันอยู่แม่ค้าก็ได้ อย่าเข้าสวนนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัดบ่ได้ให้เข้าสวนนะครับแม่บ้านเพิ่นบ่ให้เข้าสวนนะฮะ คือเพิ่น อ่าไปขายเองนะฮะเนาะเพิ่นก็จะได้ราคาดีกว่านะฮะ เฮาได้โลละสี่สิบเฮาเฮ็ดถุงละยี่สิบบาทนะครับพี่น้องครับ ผู้นั้นก็โอ้ยสามถุงห้าสิบได้บ่จังซี่เนาะนะเฮาก็ได้ นะครับได้ใจและได้ขายนะครับพี่น้องครับคนซื้อกินเขาก็มีความสุขนะฮะ เฮาอยู่บ้านเฮาบ่จำเป็นต้อง ไป ทะเยอทะยานนะครับพี่น้องครับมากมายนะฮะ ส่ำนี้เฮาก็อยู่บ้านได้แล้วนะครับพี่น้องครับ จังพี่น้องเห็นต้นบักท่านซ้ำนี่นะพี่น้องครับสองร้อยต้นเนี่ยสองร้อยยี่สิบต้นนี่ ผมฟันเงินปีละสองแสนนะครับพี่น้องครับฟันเงินปีละสองแสนนะฮะ แค่สามปีแรกนะครับบอกไปก่อนนะฮะ เห็นว่าซ้ำนี่ฟันเงินปีละสองแสนนะครับพี่น้องครับทำทำให้เป็นนะครับถ้าทำไม่เป็นอย่าทำนะฮะ นี่ครับผลผลิตครับพี่น้องครับสุกไม่พร้อมกันไล่สุก นะครับ ผลผลิตนี่บ่ว่าจะเก็บลูกใดมากกัดให้เบิ่งบ่มีหนอนพ่อหน่วยนะฮะ ฉ่ำหวานหอม กรอบ ถ้าอยากให้อร่อยกว่านี้ เอาเข้าตู้เย็นนะฮะ เอาไว้ในข้างล่างนะฮะ ช่องที่เราใส่พวกผักนะพี่น้องครับเนาะอย่าไปใส่ซองฟรีซเด้อล่ะนะครับเป็นก้อนน้ำแข็งโมโหน้ำเด้อ นะครับพี่น้องครับเนาะ ว่ากันไปนะครับให้ความรู้ครับพี่น้องครับ เป็นช่องให้ความรู้เป็นช่อง ถอดเสื้อคุยเลยนะครับพี่น้องครับ คุยแบบใจนักเลงเลยครับพี่น้องครับบ่มีคำว่าตัวโลกสวยบ่มีครับพี่น้องครับ เตะเข้าป่าพุ่นนะครับแนวนั้นนะครับเบ้าทัดบ่เอานะฮะ พูดพี่น้องครับ เก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วยัง ปัดโทอยู่ได้พี่น้องพุ่น ขนาดเก็บมาเป็นอาทิตย์แล้วได้ นะฮะ เป็นหยังเบาทัดจังเอาผลผลิตในช่วงหน้าหนาวอ่ะเดี๋ยวจะเคยให้ฟังนะฮะเคยนี่หมายถึงเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะฮะ หมายถึงจะเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะฮะ ก็คือ หน้าหนาวมันจะบ่มีผลพ่วงจาก พวก อ่าปรสิตนะฮะมากมายนะครับ คือ เพลี้ยแป้งจะไม่ค่อยมีนะฮะหลักๆเลยสิ่งที่เรากลัวที่สุดก็คือแมลงวันทองและก็ผีเสื้อกลางคืนจะไม่ค่อยมี นะฮะ ไม่ว่าคุณจะเก็บลูกไหนขึ้นมานะฮะ หยิบมานะครับอืม อืม บ่มีนอนนอนแน่นๆนะพี่น้องครับซองทะลุเลยนะฮะ ไม่มีนะฮะ อืม ให้กินยังแซ่บพี่น้องเอ้ย ผู้เพิ่นบ่เคยกินเพิ่นมาฮอดสวนเพิ่น ย่างเอื้อมอากอากออกจากสวนเบาทัดเลยพี่น้อง มันก็จะมีลูกน้อยลูกใหญ่อยู่บ่แม่นว่าสิมีแต่ลูกน้อยอย่างเดียว นะครับ ทำไมพุทราหน้าหนาวมีแต่ลูกเล็ก เอ้า เขาแห้งมากครับพี่น้องครับลูกน้อยเนี่ยนี่เขาแห้งมากนะครับ ไผมาซื้อก็อย่าเอาลูกใหญ่ให้ข่อยเด้อ ข่อยอยากได้หลายๆ ได้จำนวนหลายๆนั่นนะหมายถึงว่าจำนวนหลายๆนะฮะ น้อยน้อยๆนะครับ มันหวานครับพี่น้องครับ หวานฉ่ำติดข้อติดใจนะครับพี่น้องครับแล้วก็ บอกไว้เลยคุณประโยชน์นี่มากมายเลยพุทรานะครับพี่น้องครับ ผู้ใดซื้อกินแล้วติดใจเลยนะฮะ ข้อดีของพุทราก็คือ สามรสเนี่ยเราบ่ได้ห่อนะฮะ เราไม่ต้องห่อนะฮะ มองผ่านกล่องมันเขียวแต่ว่ามาเบิ่งอยู่สวนมันเหลืองเลยนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ข้อดีของเขาก็คือเราไม่ได้ห่อนะฮะข้อเสียของเขาก็คือ ถ้าเรานะครับ เอาผลผลิตช่วงหน้าฝนนะฮะ เราจะเจอกับปัญหาแมลงวันทองนะครับแต่ถ้าเรากางมุ้งจะไม่มีปัญหา หรือถ้าเราฉีดยาป้องกันนะครับพี่น้องครับ แมลงวันทองนะครับ เราก็จะไม่มีปัญหานะครับพี่น้องครับนี่คือข้อยุ่งยากนะฮะสำหรับพี่น้อง ที่คิดย่านนะครับเนาะ ข้อดีของฝรั่งกิมจูก็คือนะครับ ไม่มีแมลงมารบกวนเพราะว่าเราห่อทุกต้นห่อทุกลูกนะฮะข้อเสียของมันก็คือเราต้องห่อนะฮะ มันทำให้เรา อ่าสำหรับคนใจไม่เอาก็จะเหนื่อยล้านะครับพี่น้องครับเนาะ เบื่อหน่ายขี้เกียจนะฮะ แต่ถ้าใจคนใจรักนะครับพี่น้องครับทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทั้งนั้นเลยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ นะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวทัศน์ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับโอกาสหน้านะครับ จะพยายาม อ่านำเสนอพี่น้องนะฮะ เรื่อยๆนะครับให้ความรู้เรื่อยๆครับพี่น้องครับเอาความรู้จากบ่าวทัศน์ในเพจกินนะฮะ ความรู้นะฮะการเกษตรนะครับเรียนรู้ไม่มีการสิ้นสุดนะครับพี่น้องครับ บ่าวทัศน์จบแค่ม สามครับพี่น้องครับหลายต่อหลายท่านโทรมาถามแล้วนะครับเด้อบ่าวทัศน์ก็ตอบไปตามความเป็นจริงนะฮะ จบแค่ป สามเอ้ยม สามนะฮะ แต่ทำไมรู้เกี่ยวกับการเกษตรมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นสูตรปุ๋ยสูตรฮอร์โมนต่างๆ ค่าของดินนะครับ แล้วก็การปลูกนะครับพืชผักผลไม้นะฮะ เรารู้ได้ยังไงนะครับเกี่ยวกับการนะครับดูแลบำรุงรักษานะครับพี่น้องครับเนาะ แล้วก็ พันธุ์ใหม่ทุกสายพันธุ์นะครับพี่น้องครับเนาะกะ มันขึ้นอยู่กับเฮาเรียนรู้นะครับคุกคีกับมันซุมื้อซุมื้อคุกคีกับมันทุกปีทุกปีนะฮะ พี่น้องครับ อาจารย์ที่เบ้าทัดบอกนะครับเด้อว่า วุฒิปริญญาตรีน่ะไม่เอานะฮะวุฒิปริญญาโทไม่เอานะครับพี่น้องครับเอกก็ยังบ่เอาเลยนะฮะ ขี้เกียจนะครับพี่น้องครับไปเป็นลูกจ้างคนนะฮะ นอกจาก มักธุรกิจแบบ นะครับ อ่าเปิดบริษัทอิหยังไปยังสัตว์นะครับพี่น้องเนาะสำหรับผู้มักอยากได้ก็ ดีใจนำนะครับแต่ว่าบ่าวทัดบ่เอานะบ่อยากได้นะครับมักอยู่กับหัวกับสวนแนวนี้พี่น้องครับ นะครับนี่ครับ ถ้าบ่เก่งจริงเป็นยูทูบเบอร์บ่ได้ดอกครับพี่น้องครับบอกไว้ก่อนนะฮะ การที่คุณจะเป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ทำให้คุณติดคนติดตามคุณนะฮะ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพี่น้องครับเนาะ ก็คือพี่น้องเขาไปเบิ่งหนังแต่ละเรื่องน่ะไปเบิ่งหนังเขาเนี่ยม่วนปานใดก็บ่กดติดตามนะฮะ แต่ถ้าช่องคุณนะฮะทำขึ้นมาแล้วมีผู้ติดตาม หลักร้อยนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะก็แสดงว่าคุณมีประสิทธิภาพในการทำ YouTube นะฮะ ให้สาระความรู้แล้วก็ความเพลิดเพลินนะฮะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ ให้กำลังใจบ่าวทัดมาโดยตลอดนะครับพี่น้องครับสำหรับปีใหม่นะครับ ปีหกเจ็ดเนาะ นะครับปีงูใหญ่นะครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องประสบผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในสิ่งที่หวังนะฮะ แล้วก็ คาดหวังอีหยังนะครับพี่น้องครับให้สมดังปรารถนาทุกท่านนะฮะ ให้ร่ำรวยนะครับคนที่ตกงานก็ขอให้ได้งานเฮ็ดนะครับพี่น้องครับเนาะ คนที่บ่ทันมีเมียก็ขอให้มีเมียคนที่บ่ทันมีผัวก็ขอให้มีผัวนะฮะ ให้ประสบผลสำเร็จในสิ่งที่หวังนะครับทุกท่านนะครับให้สมปรารถนาทุกคนนะครับ ให้ร่ำรวยทุกคนนะครับพี่น้องครับประเทศไทยเฮาจังสิ นะฮะเศรษฐกิจเฮาจังสิเดินไปได้ดีนะครับพี่น้องครับ สุขได้เล่าเท่า สุขใจนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ